ผัดกัน วันหนึ่งรอบเดียวก็พอแล้วโหเหนื่อย
โคตรสว่าง
ผมใส่มาให้เองอะ ขอบคุณสักคำมีไหมเนี่ย
แล้วกูเอาหมอกมาแล้วมึงเอาสว่างมา
แจ่ม
แล้วหมอกกูจะมีประโยชน์อะไร
แอปเปอร์
อุ้ย
แอปเปิล
ตีสองก็หาแล้วกูพูดเล่นนะเจ๊
เอาจริงเหรอ
แต่ยังมา ง่วงนอนยัง
ใครซ่อมอยู่น่ะ
กู
ผีว่างแท็บเหรอ
มิว
ถอนเสาหรือเปล่าเนี่ย
น้องขอโทษมันเละโง
ขอ ขอให้โดนเสียบแบบเมื่อกี้
่
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไม่ตอนนี้ไม่โดน เพราะว่าเป็นแท็ปเปอร์
เรียบร้อยมิ้วโดนเหยียบแปะหิ้วปึ๊บวางตีโอ้โหโคตรคอมโบ
อ่า เฮ้ยมี
เห็น
อ้าว
คนดิสแทบ
ภาพเลย
มีคนที่แถบว่าไอ้เหี้ยน่าจะต้องตาย
อ่ะไม่มิวไม่โดนแน่นอนละสบายใจ
แท็บกันดื้อๆเลยเหรอ
อ่า
ได้เหรอเงี้ย
ถ้ามึงเลือกกูแล้วก็
น้องขอโทษน้องพูดเยอะไปหน่อย
นี่ก็สบายใจเกินเนี่ยสบายใจอย่างเงี้ย
ไปย้ายฝั่งเมื่อกี้มันอาจจะไม่ค่อยดี ย้ายฝั่ง
โคตรจะโดนโมลิก็แถวๆนี้แหละ
ลงลื่น
อ้าวฉลาด
นะย้ายฝั่งแบบดีเลยพี่
บัส
ถ้า skill check ไม่เด้ง
บัสก็รู้ว่าผมโหด
ที่ว่า
ต่อไปฝึก
มิวต้องแบบพยายามลดเวลาคุยระหว่างซ่อมเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเสื้อแดง
ดูไม่มีสมาธิใช่ไหม
ที่มันแหลกไง ไม่มิวอยู่หอแล้วเน็ตมันแหลก
ไม่ทันนะหนึ่ง
อ๋อ
อ๋
แผลนะ
เนี่ยไอเนี่ยแหลกเยอะเหมือน
อ
อ๋อ
มันดี เหมือนมัน delay เหมือนกด
เอ้า
spacebar ไปก่อนแล้วอะแต่ว่ามันเลย
หลุด หลุดเหรอ
เอ้า
อ่ะไม่
หลุดเหรอ
ไม่หลุดเวทมึง
กูค้างไปแล้วอ่ะ
แต่มึงโดนตีนั่นเนี่ยไอ้นั่นแหละไอ้ฝึก
หลุดเหรอ
เอ้า
โดนโมลิแน่นอน
เอ้า
เอ้า
ตุ๊กตับ
แหลกเหรอ
ตุบตับตับตุบตุบ
ค้าง อ่ะโมลี่เลยให้ค้างขนาดนี้เอาไปเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้า
แหลกเหรอ
มันไม่สับว่ะ
ขอโทษ ห้อง
คือ
ค้างไปเลยอ่ะ
แหลกเหรอ
อันนี้ยังค้างอยู่ป่ะหรืออะไรหายแล้ว
ไม่หายแล้ว
ห้อง
ไม่หาย
แต่
แหลกเหรอ
แล้วคือยังค้าง
บัสก็ล้มเลยงง
ขอโทษ
อยู่ใช่ไหม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่า
คือยังไงวะงง
ใต้ดินว่ะ
ไม่
วางแท็บ
หายแล้ว ใต้ดินเหรอ
ใช่
ช่วยช่วยเดี๋ยวช่วย
ห้องแหลกเหรอ
มันน่าจะมี
เราไป
ขอโทษ
มันน่าจะเอาไอ้นี่มาเพิร์กสตันผู้เล่นล็อกหน้าจอ
มีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
อ่ะ
สามเครื่องแล้วเนี่ย
ไม่มีอย่าไปเชื่อ
งง
เมื่อกี้นี่ค้างไปเลย
ที่มันอยู่ข้างล่าง
อ้าวอยู่ข้างบน ไปแล้วนะ ยึดแท็บก่อน อยู่นิ่งๆก่อนนะยึดได้ ยังไม่มา
แฮ่
นี่แถบไปเหรอ
แทงทีแทง
แฮ่
ผม
ทีแทง
1,700
ไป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 
ทีแทงที
เดี๋ยวกูซ่อมให้เครื่องข้าง
ได้แล้วน้องนอนแล้ว
แล้วเราจะรอดได้ยังไงเนี่ย
รอดไหม
ไม่เป็นไรมีนี่อยู่ เปิด
เออมึงดิ้นแหละ
เอ้าเห็นกูได้ไงเนี่ย
ไปให้มันมาหากูแทนไอ้ไก่
กระทืบไปเกมแน่นอน
น้องกำลังกลับไปหา
กู 72 ชั่วโมงไม่ได้ปะ
พี่ฟิกนะ พี่ฟิกอดทนไว้
เห็นนะเห็น
แล้วไปด้วยกันตึ๊ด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 
โหแม่งโคตรไกลอ่ะ
ตู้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 
นั่นจับมือไว้ไอ้สัตว์โง่ใช่ไหม
โอ้
เมล อ่ะ
นี่ไง
เนี่ยจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
มันไปหาคนซ่อมน่ะใครทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เมล เมล
โอ้ยมีเงินคอลิงแล้วไงฟ้า
ไม่มีพี่ดูแล้ว
ไวทำไมมันรู้ได้ไง
ตัดตะนัดตะนัด
รู้ดิพี่ยังไม่ได้ฮิวเลยมันเลยไม่เห็นเลย
โอ้โหหน้าทิ่มเลยสัตว์
ยาวไปยาวไป
ไปไหนวะ
อย่า
เอางงทางแล้วหายไปไหนวะ
ฮุกตรงนี้เลยนี่หว่า
ชิบหายแล้วพี่เราต้องไปช่วยเดี๋ยวนี้
ใกล้จังวะ
เดี๋ยวผม
ตามแท็บแล้ว
โอ้
ไอ้กูซ่อม
แล้ว <coughs> ได้เหรอมิว
ไอ้เนี่ย
พุ่งไปช่วยกูซ่อม
นั่นแหละเอาพี่เอาไปแค่นั้นก่อน
มีการแท็บไว
ค้างไว้ ค้างไว้70%ได้เหรอ
มีการแท็บไว
มองแถบยังอ่ะ
วาง แล้ววางแล้ว มันไปเก็บแท็บเพิ่ม
ไอเจมึงอยู่ไหน
กูซ่อมอยู่ข้างบ้านเหลี่ยม
เฮ้ย ข้างหลังมิ้วหลังมิ้ว
นี่ละ
รีแท็บรีแท็บ
อยู่กูที
มึงอะฮิวก่อน
มันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
เดี๋ยวก่อนมันมา
เอ็ดน้อย
หยุดกลับไปแล้ว
อุ้ม
1,700
ตายแล้วต่อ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 
กูมีเฟืองชมพูอ่ะกูซ่อมได้ทันทีเครื่องหนึ่งหน้าเป็นเครื่อง
เอ้า
ดูเองดูเอง
สุดท้าย
น้องมิว
ดูเอง
ใช่เหรอ น้องฟ้าเหงาอ่ะ
มึงหิวกูดิแล้วหยุดทำไมเนี่ย
ถ้ามึงกดวิ่งทีกูจะไม่ฮิวนะ
กูไม่ได้กด
มึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหน
อ้า
ขอโทษห้องแหลก
ข้างบ้านเหลี่ยม
เย้
ไอ้ฟิกไปช่วยกูซ่อม
ซ่อมด้วยก่อนมึงยังไม่อุ้ม
เอาไม่อุ้มอ่ะไปไหนอ่ะ
มาหิวมา
ไม่สนใจน้อง
มันมีไลฟ์ฟอร์
ไอ้เจมส์
ตะบัดไม่ใช่กู
กดเกมไอ้เหี้ย
ที่มันหายไปแล้วตรงนี้เงียบกริบ
ว่าไม่หิวมิวละ
โอ้ย งานมาอีกแล้ว
โคตรแสบอ่ะกูบอกเลยจังหวะเนี้ย เป็นชาบูที่หนอง
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
นี่กู <laughs> ไม่ใช่เมืองไกลๆมิวเดี๋ยวตามพี่มาตอบ
เสื้อแดงเห็นแล้วเสื้อแดง
ช่วยกันตอบพวกนั้น
ซ่อมอยู่ไหนพี่
โอ้
อ๋อต้องไปช่วยพี่ติโก
เอ ไอไก่ตายแล้ว
สปินเบิร์ด
มันเดินไปหาพวกมึงแล้วน่ะใครน่ะล้ม
ยังพี่
อือหือกูสับสะบัดแบบ360องศา
สบัดนี่คนไหนกิจหรือเปล่า
เธออยู่ที่เดิม
สะบัดทำไมวะ
โอ้โหเมียวมาทันทีเลย แบบไลฟ์คอรี่แบบเร่งด่วน
อ้าววิ่งตัดกันอย่างนี้เลยนะ
น้องมิว
มันตีน้องอยู่อ่ะ
อึดนี่ ไม่ใช่พี่เหรอ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงขอโทษไอ้เหี้ยไม่น่าทำอย่างนี้เลย
เต็ม
นิ้วพี่ 80แล้ว
เต็ม
โอเคพี่มันอยู่ตรงนั้นปะ
เต็ม
ไปแล้วไกลแล้วไปไล่ไอ้เจมส์อยู่น่าจะรอกระทืบไอ้เจมส์แล้ว
แม่งทำไมหมุนไม่ได้วะ
พอ
เอ้ยซ่อมไอ้รักษาก่อนรักษาก่อน
โมลิเอ้ยอย่าโมลิกู
เจ
โม็
ม
รักษาก่อน
ลิโมลิไม่โมลิไม่
อย่า
เจม
เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้สัส
เจ
อย่าโมลิ
ม เจม
อย่าโมลิกูโอ้
เจม
my god มึงอย่า
เจมเอ้ยเจ
ว่าโมลิเขียว
ม
เอ้ยฮิวกันก่อนดิ
เขียวกันดิมิ้วไปไหน
กลางไล่โคตร
อย่า
โง่
เลย
ไป
เอ้ย
เจม
ช่วยยังไง
มันจะโดนโมลิ
มึง
เรียบร้อย
กูมีนี่ว่ะ กล่องเฟืองชมพูเอาไปใช้
มิวพยายามไปช่วยพี่เลยทุกคน
เขียวแน่นอนไอ้สัส
ใครวิ่งแถวนี้ไม่รู้
อิบหายแล้ว
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้มั่วแล้ว
อ้าว โนวันว่ะ
เฮ้ยเฟืองชมพูกูไปใช้ทีเพื่อนสักคน
เดี๋ยว
พี่มิวอยู่บนแทงเด็ก
เจมส์ใช่เจมส์ไหมน่าจะใช่เจมส์ไหม
แม่งมาเนี่ย
ๆเดี๋ยวมิวจะลงไปข้างล่างดีกว่า
ไปฉายความแรงสูง
เจอกูอีกแล้วเหรอ
อะไร
น้องไม่โดน
โหดจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
วันนี้ The Heaven อีกแล้วเหรอ
เอ็มไม่อีกแล้ว
Heaven อีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะกระทืบมึงอ่ะ
โอ้โมลิ
อ้าวใช่เหรอ
พี่โดนโมลิตายไง
ลิเขียว
คน คนเดิมเหรอ
อยู่คนเดิมเพิ่มเติมคือได้ไอ
เดิม น้องโมลิ
เจมส์
เจไปแล้ว
เราขอโทษใช่เจมส์ไหมอ่ะน่าจะใช่เจมส์นะ
น้อง เฮเว่น
มิวเห็น generator ข้างหลังไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ save เก่าใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้า save เก่าพี่จะกดเข้ามาดูไม่ได้
เฮ้ย
โอเค พี่เดี๋ยวน้องมา
เอาสิ
เฮ้ยเอากล่องเฟืองชมพูไปยังเนี่ยเร็ว
ไปไหน ไม่
เนี่ยมิวไปแล้ว เอาไปเปิดเครื่องนึงแล้วซ่อมเครื่อง มิวเปิดเลยเครื่องเนี้ย
เดี๋ยวเครื่องบ้านเล็ก
เครื่องข้างบ้านเล็กอะ
แต่บ้านเอาแค่เสร็จพอ
อืม
เล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
ไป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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนี่คือลากมาแล้ว
ใช่
มึงวิ่งตัดมาแถวเดียวกันอะทำเลย
ลากมาแล้ว
มีกันแล้วเนี่ย
อีกแล้วมุมเดิมเลยอ่ะมิวลงที่เดิมเลย
ตะบัดมีตะบัดมี ให้ตะบัดช่วยมิวหน่อยแล้วเดี๋ยว ตะบัดมันจะโดนตีอ่ะตะบัดมันจะโดนตีใกล้ละ
ไหนมันไม่อุ้มเนี่ย
เฮ้ยมิวลุกแล้ว
เอ้าได้เหรอเออเดี๋ยว
ได้ดิ ปลอดภัยแล้ว
ลองไปประตูฝา ประตูทางฝานะคะ
ได้ค่ะ
ประตูทางซ้ายก็เจอเหรอ
มิวกำลังไปประตูทางขวา
แล้ว
โอ้โหทางขวา
โอ้ยเหี้ยแล้
เข่านะเนี่ยเข่า
ว
ไม่ได้พี่ต้องแย่งกัน
เดี๋ยวเฮเว่นมาอ่านแชทที
หนักหน่วงมากเลย
เจม เจมนอนไม่ลุกว่ะนอนหลับสบายเลยเฮีย เปิดประตูยัง
ไปแล้วสองประตูมันอยู่ใกล้กันล่ะ
ไหนวะ เฮ้ยไฟฉายเขียว
<laughs> แต่บัตรน่าจะล่วงแล้ว
ตีตัวยาว
เฮ้ยไม่ล่วงว่ะ
อะไรวะ ขออนุญาตออกนะจ๊ะ
ใช่เหรอตะบัส
แปะ
โหไกลมากตะบัส บัส
ไอ้ไก่ไม่น่าออก
อะไร
ตะบัสโว้ย
หิวอยู่
ตะบัส
มาแล้ว
เร็ว
ตี้
แทงแทงแทงเร็ว
ลบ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 
ร้อย
อุ้มมาล่ะกาอุ้มมาล่ะ
อ่ะไปก็ได้
โอ้อุ้มอุ้มบิวอุ้มบิว
ไปแล้วไปแล้วขอโทษขอโทษ
อุ้มบิว
กูไปแล้ว
มิวมีทีมหลัง
เอ้โหปล่อยเฉยฮะเอาให้อุ้มให้อุ้ม
การออกสิวะ
โอ้โหใจดีเฉย
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยชัวร์
ปล่อยเหรอ
ไม่ปล่อย
ปล่อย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 ไอ้ไก่ไป
เอา
<laughs> ไอ้ไก่
อ้าว อ้าวทำไมไม่ได้ออกอ่ะไก่คนดีคนเดิมก็เจอคือตาย
เจมส์ตีโอวอตไหมดูก่อนน่าจะตีมอาจจะตีม
อยากลอง damage ไอ้วิกอะ
ได้
เน็ตกากอะขอโทษ
โอ้ my god ทำไมต้องเป็นกู
damage โคตรอ่อนเลย
เฮ้ย
ที่ค้างนั่นเป็น killer เหรอน่าใช่น่าจะเด็ดพี่เอง น้องสเวตดี
ขอโท้ ษ